ทรัพยากรไทย ผันสู่วิถีใหม่ เศรษฐกิจแบบไทย กินใช้อย่างพอเพียง ตามทฤษฎีใหม่ คนไทยไม่ต้องเสี่ยง เพลงชาติก็ไม่สิ้นเสียง หล่อเลี้ยงความเป็นไทย
โรงเรียนสนามบิน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่พิเศษ ตั้งอยู่ท่ามกลางศูนย์ราชการเมืองขอนแก่น ให้บริการทางการศึกษา ตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวนนักเรียน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง คน จำนวนข้าราชการ หนึ่งร้อยสิบสอง คน จำนวนครูอัตราจ้าง สิบสาม คน จำนวนครูต่างชาติ สิบเอ็ด คน ภายใต้การนำของผู้อำนวยการโรงเรียน นายบัวเรียนอโรคยนันท์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางเกศศินีกุมลใส นายพินโยพงพิมล นายศักดามุสิกวัน นายสมนึกอาจยศรี และประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ดอกเตอร์วรโชติพัฒน์ดำรงจิต โรงเรียนสนามบินได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการสู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนได้เป็นศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนสนามบินก้าวสู่ความสำเร็จโดยใช้ สนบโมเดล อันเป็นรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนสนามบินซึ่งประกอบด้วยสามส่วนดังนี้ ส สร้างเสริม ประกอบด้วยสี่สร้าง สองเสริม ได้แก่ สร้างหนึ่ง สร้างความเข้าใจ โดยชี้แจงให้คณะครูบุคลากรทางการศึกษา ในวาระการประชุมทุกเดือน ให้เห็นความสำคัญของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในวิถีชีวิต และการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนรู้ของนักเรียน สร้างสอง สร้างแกนนำ โดยสร้างครูแกนนำเป็นต้นแบบที่จะนำพาขับเคลื่อนปรัชญาสู่วิถีชีวิตและสู่ห้องเรียนและสร้างนักเรียนแกนนำให้เป็นไอดอลเชิญชวนให้เพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมกันเดินทางปฏิบัติตามรอยพ่อ สร้างสาม สร้างแนวทางดำเนินการ จัดให้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการของคณะครูในการหารูปแบบแนวทางการดำเนินการซึ่งแบ่งเป็นสองส่วนคือ หนึ่ง แนวทางการนำปรัชญาสู่ห้องเรียนโดยครูผู้สอนจัดทำหน่วยการเรียนรู้ออกแบบการเรียนรู้จัดทำแผนการเรียนรู้ และการวัดผลประเมินผล สอง แนวทางการจัดกิจกรรมนอกห้องเรียนเพื่อสร้างเสริมพฤติกรรมของนักเรียนได้แก่คุณธรรมนำชีวิตสู่เศรษฐกิจพอเพียง มีวินัยประหยัดรักษาความสะอาดผู้ดีเมืองหมอแคน ไหว้สวยแต่งกายดีวจีไพเราะบ่มเพาะคุณธรรม สร้างสี่สร้างความร่วมมือ ความร่วมมือคือพลังขับเคลื่อนสู่เป้าหมายจากหน่วยงานที่เป็นต้นแบบโดยดอกเตอร์ปริยนุชธรรมปิยะให้ข้อคิดองค์ความรู้แนวทางสร้างความมั่นใจให้แก่คณะครูและบุคลากรนำสู่ความร่วมมือไปยังชุมชนโดยผู้ปกครองนักเรียนมีส่วนร่วมวางแผนดำเนินการและประเมินผลมีการสื่อสารสัมพันธ์โดยการประชุม การรับข้อมูลข่าวสารจากสถานศึกษาเสริมหนึ่งเสริมบรรยากาศ ด้านกายภาพ จัดภูมิทัศน์ภายในห้องเรียน นอกห้องเรียนให้น่าเรียนน่ารู้น่าอยู่ อบอวลด้วยกลิ่นไอความพอเพียง ด้านจิตภาพกิจกรรมเรื่องเล่าเร้าพลังเกี่ยวกับการทำความดี หน้าเสาธง และกิจกรรมโฮมรูม เสริมสอง เสริมกำลังใจให้ศรัทธาชื่นชมคนดีในลักษณะต่างๆอาทิ หนึ่ง ยกย่องผู้ทำความดี ทั้งในห้องเรียนและหน้าเสาธง สอง มอบรางวัลให้แก่คนดีสีสนามบิน สาม เชิญชวนเพื่อนทำความดี เพื่อพ่อโดยนักเรียนแกนนำ น นำสู่การปฏิบัติด้วยกระบวนการสี่น นหนึ่ง นำหน่วยการเรียนรู้สู่ห้องเรียน คณะครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามแผนจัดการเรียนรู้ที่ออกแบบไว้ นสอง นักเรียนร่วมกิจกรรมกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตตามหลักพอเพียง เป็นกิจกรรมที่คณะครูและนักเรียนได้ร่วมกันออกแบบ อาทิ โรงเรียนสวยด้วยสวนครัว ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า จัดให้มีสายตรวจพลังงาน ศูนย์เรียนรู้พลังงานทดแทน รณรงค์เครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้า คนไปไฟปิด หมอลำนำความคิด นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมยุวทูตความดี ดนตรีลูกทุ่ง ดนตรีพื้นเมือง ออมวันนี้มีใช้ไม่ขัดสน เครื่องบินกระดาษพับ รักษาความสะอาด คนดีสีสนามบิน ผู้ดีเมืองหมอแคน นสาม นิเทศติดตาม การนิเทศติดตามได้ดำเนินการหลากหลายกิจกรรม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครูในสายชั้น แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบหน่วยการเรียนรู้แผนจัดการเรียนรู้ การโค้ชชิ่งแบบกัลยาณมิตร การตรวจเยี่ยมชั้นเรียน กิจกรรม Open Class การประชุมกลุ่มย่อยตามภาระงาน นสี่ นำผลงานสู่การวิเคราะห์ การวิเคราะห์จุดเด่น จุดด้อย ความคุ้มค่าเพื่อการพัฒนาให้สมบูรณ์อย่างต่อเนื่อง บ เบ่งบานด้วยมรรคผล นักเรียน นักเรียนมีทักษะดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้รับรางวัลจากการแข่งขันต่างๆมากมาย เช่น รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ แข่งขันร้องเพลงกล่อมลูกสี่ภาค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ในการแข่งขันอ่านฟังเสียง โครงการธนชาติ ริเริ่มเติมเต็มเอกลักษณ์ไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ สาม ปี ในการแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันพาทีสร้างสรรค์ในโครงการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณครูทุกคนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน ครูแกนนำได้รับการยอมรับจากศูนย์การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ และกระทรวงศึกษาธิการ เป็นวิทยากรระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ คุณครูได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ ครูดีในดวงใจ หนึ่งแสนครูดี รางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด ชนะเลิศระดับชาติ รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับชาติเป็นต้น โรงเรียน โรงเรียนได้รับความชื่นชม เชื่อมั่น ศรัทธาจากชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นศูนย์การเรียนรู้ ด้านการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่สถานศึกษาต่างๆ มาศึกษาดูงานตลอดเวลา ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเทศ และต่างประเทศ ชุมชน ชุมชน ได้รับความรู้ความพึงพอใจจากสถานศึกษา ส่งเสริมให้บุตรหลานดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และช่วยสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนอีกด้วย สถานศึกษาเครือข่าย เกิดความศรัทธา เดินทางมาศึกษาเรียนรู้ดูงาน และเชิญบุคลากรของสถานศึกษาไปเป็นผู้ทรงคุณวุฒิให้คำแนะนำ ปรึกษา สถานศึกษาเครือข่ายได้รับการพัฒนา และเตรียมพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ต่อไป
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร